สวัสดีค่ะ เข้ามาต่อกันเลยนะคะ หลังจากที่ทำบุญตักบาตรกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแล้วนะคะก็มาต่อกันที่สามสาวนะคะที่อยู่บริเวณวังทะลุนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่สามสาวก็ จะลงอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวนะคะขัดสีชวีวัน เนื้อตัวสะอาดสะอ้านนะคะก็จะเดิน สักการะเจ้าพ่อ วังทะลุและพระครูประกำช้าง เมื่อคืนนะคะก็ช่วงประมาณตีห้ามี ฝน ตกบริเวณ ในหมู่บ้านรวม ทั้งพื้นที่ที่อยู่วังทะลุด้วยนะคะก็ ไม่แรงเท่าไหร่นะคะไม่แรงเท่าไหร่ก็ทำให้พื้น พื้นดินชุ่มชื้นขึ้นมา บ้างนะคะ น้ำทิพย์เป็นยังไงลูกเจ้าน้ำทิพย์ก็มีอาการไม่อ่าไม่ซึมนะคะไม่ไม่ FC ไม่ซึม นางก็จะเดินไปพร้อมกับ คุณแม่แล้วก็พี่สาว เจ้าน้ำค้างจอมพลังนะคะขณะนี้จะพากันไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัว ให้สะอาดสะอ้านนะคะ วันนี้ควาญจอยก็จะพา ลูกสาวนะสามเชือกสามบวกหนึ่งที่อยู่ในท้องนะก็ขอเดินสักการะ เจ้าพ่อวังทะลุและพระครูประกรรมนะคะก็ขอบุญบารมีขอแสงสว่าง ส่องไปถึงนะคะคุณ พ่อของ FC ท่านหนึ่งนะคะก็ขอให้คุณพ่อ นะคะไปสู่ภพภูมิที่ดี อ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้เดินสามรอบกันนะคะ โอ้ยเจ้าน้ำทิพย์เดินไปแล้วค่ะแม่แม่ FC น้ำค้างมาแล้วว่า นำทีมโดยเจ้าจองจอยน้อยนะเจ้าน้ำทิพย์ อาการก็ยังแบบว่า ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็ทานนางก็ทานได้นอนหลับอยู่นะคะแม่แม่ FC ขณะนี้ ขณะนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะแม่แม่ FC นางก็ขึ้นมา ด้านบนเป็นที่เรียบร้อยนะคะขณะนี้เจ้า น้ำค้างจอมพลัง จะไปไหนเนาะ มาลูกมา
มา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 เทียบเทียบมานี่เทียบมานี่ก่อนเร็ว เทียบมานี่มาข้างมา
อ่ะอ่ะก็ อาบน้ำเสร็จแล้วล้างเนื้อล้างตัวสะอาดสะอ้านนะคะก็ มายืนสักการะเจ้าพ่อวังทะลุสามเชือกนะคะขณะนี้สามบวกหนึ่งนะคะ เชือกแรกอ้าว เป็นคุณแม่ระอองดาวนะคะคุณแม่ละอองดาวสวัสดีหน่อยเร็วคุณแม่ละอองดาวนะคะวัยสี่สิบปีนะคะตั้งท้องขณะนี้ได้สิบเจ็ดเดือนแล้วนะคะก็เวลาใกล้คลอดก็จะเข้ามา
ข้างข้าง
เรื่อยๆนะคะ
เดี๋ยวนี่ บะเออเอา จับปูแล้วจับปูแล้ว
ถอยลูกถอย
เดี๋ยวมา
ขณะนี้นะคะช้างสามเชือกนะคะได้แก่คุณแม่รองดาวนำทีมโดยคุณแม่รองดาวยืนสักการะเจ้าพ่อวังทะลุนะด้วยอาการ ทำสมาธิอยู่นะคะขณะนี้ ก็เดี๋ยวจะเดินวนสามรอบนะก็ขออุทิศส่วนกุศลที่ ทำในวันนี้นะให้คุณพ่อ FC ท่านหนึ่งนะคะที่ซึ่งคุณพ่อได้จากเราไปแล้วอย่าง สงบสุขนะคะก็ขอให้คุณพ่อนะไปสู่ภพภูมิที่ดี เป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้านะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเริ่มสามรอบเลยค่ะอ่ะนำโดยคุณแม่ละอองดาวนะคะคุณแม่ละอองดาวนะ เดินสายก่อนสามรอบนะคะขณะนี้ ก็ขอบารมีนะ ช้างท้องวัยสี่สิบปีนะพร้อมกับลูกๆสองอีกสองเชือกนะแล้วก็ บารมีเจ้าพ่อวังทะลุและพระครูประกรรมส่งคุณพ่อ FC ท่านหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะไม่เอ่ยนาม
ข้างข้างนี่กี่เบอร์หน้าข้างนะเจ๊เจ๊นะ
ให้มีแสงสว่างนะส่งคุณพ่อไปสู่ภพภูมิที่ดี นะก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุด้วยนะ ขณะนี้หนึ่งรอบ กำลังจะได้หนึ่งรอบนะคะแม่แม่ FC ขณะนี้ ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่สามแม่ลูกเดิน รอบศาลเจ้าพ่อวังทะลุและพระครูประกรรมนะคะก็จะเหมือนคล้ายๆจับปูใส่กระด้งหน่อยนะคะ
มานี่เก็บเก็บเลยข้าง
อ่ะสองรอบกำลังจะเริ่มขึ้น
ข้าง รอรอฮะไป นี่มามานี่มา ข้างมา
น้องนิสัยดีนะคะน้องนิสัยดีเจ้าน้ำทิพย์ ก็เดินตามแม่ไปเรื่อยๆส่วนน้ำค้าง ก็จะเป็นอาการแบบนี้ค่ะ เจ้าน้ำทิพย์นะคะเดินด้วยท่าสงบนะคะ พร้อมกับคุณแม่ละอองดาว
ข้าง ข้างละ เออมามาไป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 ข้างเลย มามามาเก็บเก็บมาเก็บ ข้างข้างมาเออ ข้างเสียงไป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  อืม มามามา
ก็ขอเดิน รอบศาลเจ้าพ่อวังทะลุและพระครูประกรรมนะคะสามรอบนะ ขอไว้อะไรให้กับคุณพ่อ FC ท่านหนึ่งนะก็ขอให้ท่าน ไปสู่สุคตินะไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปสู่สวรรค์สวรรค์ชั้นฟ้านะ อ่ะขณะนี้จะครบสามรอบแล้วนะคะดูเจ้าน้ำทิพย์แบบเดินแบบสงบนิ่งมากสุขุมเรียบร้อย
เป็นไงไป ข้างข้างมานี่เร็ว ข้าง โอ้อยู่จะได้จะได้จะได้นะ
ขณะนี้นะคะก็เสร็จพิธีนะครบสามรอบเป็นที่เรียบร้อยนะก็ ขอบุญกุศลอันนี้นะส่งไปถึงคุณพ่อ ให้คุณพ่อนะไปสู่สุคติไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเถิด ด้วยพลัง บุญบารมีของช้างนะคะก็ขอส่องนำทางให้คุณพ่อส่องเป็นแสงสว่างให้คุณพ่อนะ ขึ้นสวรรค์ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ข้างมาข้างมาบนสูงบนสูง
อาหวัดดีหน่อยเล็กคุณแม่รองดาวนะน้ำทิพย์
บนสูงบนสูงบน เก็บบนสูงบนสูงข้าง
อ่า
อืม สูงเออ ไม่ไม่มวยไม่
ก็จะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจ นะนี่ก็เป็นคลิปแรกที่ สามแม่ลูกนะคะเดินสักการะเจ้าพ่อวังทะลุและพระครูประกรรม ก็ให้กำลังใจสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ ต้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ